สวัสดีค่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็น่าจะวันเดือนปลายปลายเดือนสิบนะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับแอดมินก็นะคะ วันนี้ก็มายืนนะคะ เก็บภาพนะคะ เก็บภาพอยู่ที่ ห้วยเสนงนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนะคะ ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ติดใกล้ๆศาลากลางจังหวัดนะคะ อยู่ตรงเยื้องๆกันนะคะ อันนี้นะคะน้ำก็น่าจะล้นไปแล้วเรียบร้อยนะคะ มันจะเป็นลักษณะ ฝายทดน้ำนะคะ มันน้ำปริมๆนะปริมถนนนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะของจังหวัดนะคะ จังหวัดสุรินทร์เขานะคะ ค่อนข้างอากาศดีนะคะ วันนี้ก็คือ บรรยากาศไม่มีแดดนะคะ ดูร่มเลยแดดร่มลมตก <laughs> แดดร่มลมตกไม่มีแดดนะคะ น้ำใสเลยนะคะ น้ำใส อากาศดีมากบรรยากาศดีเนี่ย อากาศนี่คือได้อากาศเต็มเปี่ยมเลยนะคะ อากาศนะคะ แอดมินก็มาเก็บความประทับใจไว้นะคะ ระหว่างนะคะ ระหว่างที่อ่าคือมาทำธุระหรือทำกิจกรรม ทางครอบครัวนะคะแอดมินเนาะนะคะ ก็คือ ประมาณนี้นะคะ มันจะตรงนั้นก็คือแหล่งให้อาหารปลานะคะ อันนี้ก็คือ อ่างเก็บน้ำนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ข้อมูลไว้อีกครั้งนะคะ ว่ามีการสร้างขึ้นเมื่อไหร่นะคะ โดยโครงการ ของ ของใครนะคะ เดี๋ยวจะให้ข้อมูลไว้ข้างล่างคลิปนะคะ ต่อไปเนาะถือว่าใหญ่มากนะคะ ใหญ่นะคะอาณาบริเวณนี่คือ เยอะนะคะ หมู ครับนี่ค่ะหลายเนื้อที่ก็คือจะ เป็นหลายร้อยไร่เนาะ ก็นะคะ ที่นี่ก็มีการปล่อยพันธุ์ปลาต่างๆนะคะ แล้วก็อนุรักษ์พันธุ์ปลานะคะ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เชิงอนุรักษ์นะคะ ก็นี่ค่ะ ข้างล่างก็จะมีร้านค้านะคะ ค้าขายนะคะ นั่งกินนะคะ ร้านอาหารนั่งกินก็คือร้านนั่งชิลได้นะคะ ก็ถือว่า รองรับแหล่งท่องเที่ยวได้ดีมากนะคะ ครอบครัว คือเป็นสุดเป็นนะคะ มันจะมีถนนเลาะๆไปจนสุดตามขอบนะคะ ขอบขอบชายน้ำนะคะ มันจะมีร้านอาหารสองฝั่ง แล้วก็มีสถานที่พักด้วย เช่นโฮมสเตย์หรือรีสอร์ทนะคะ ก็ไงก็ลองหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตของเขาดูได้นะคะ แหล่งท่องเที่ยวห้วยเสนงนะคะ ของจังหวัดสุรินทร์นะ อ่านะคะสำหรับวันนี้ก็นะคะ แอดมินก็เก็บภาพสวยๆนะคะ ไว้ให้นะคะ มีปลานะคะ จะให้คือเห็นปลาข้างล่างเนาะ ปลานะคะ เป็นปลา เป็นปลา น่าจะเป็นปลาตะเพียนกึ่งปลาขาวนะ หางแดงนะคะ เยอะมากนะคะ มันสีปนไปกับน้ำเลยนะคะ ลูกค้า สีปนไปกับน้ำเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ชอบแอดมินชอบอย่างหนึ่งคือ อากาศ อากาศนี่ เต็มปอดเลยนะ อากาศดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ ครับ นี่ อ่านะคะ ท่านใดลองหาข้อมูลดูได้นะคะ อินเทอร์เน็ตทางอินเทอร์เน็ตหรือทางข้อมูลทางอ่า Google นะคะก็จะมีคำว่าคำว่าห้วยเสนงของจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ก็ถือว่า น่าเที่ยวอีกที่หนึ่งของประเทศไทยเมืองไทยนะคะอันนี้ก็ให้ข้อมูลไว้นะ อันนี้เป็นจุดที่ถ่ายรูปนะคะแอดมินนะคะ จุดที่ถ่ายรูปนะคะ สถานที่ถ่ายรูปเขา แล้วตรงนั้นก็เป็นทางลงไปก็เป็นที่ระบายน้ำหรือทดน้ำนะคะ เวลาน้ำน้ำมัน เจิ่งนองมันจะมีคือน้ำล้นอะนะคะอันนั้นแอดมินไม่ได้มาเก็บภาพนะอันนี้มันปลายปีปลายฤดูกาลแล้วปลายปีของปีหกหกแล้วนะคะ มันก็ น้ำก็มันไม่ล้นแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้รถวิ่งข้ามได้นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ถือว่า ในความคิดเห็นของแอดมินก็ถือว่า ค่อนข้างดีและสะอาดนะคะน่าเที่ยวน่ามาชมนะนะคะ ไงก็เชิญชวนนะคะ ท่านใดที่มีโครงการเที่ยวนะคะ ในเขตอีสานใต้นะคะก็แวะมานะคะ ที่ห้วยเสนงได้นะคะ มีสถานที่พักรองรับให้นะคะ ลองหาแหล่งดูนะคะ แล้วก็มีร้านของกินของ อาหารการกินอยู่ข้างล่างนะคะ ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ไงฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินมาเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ความประทับใจของแหล่ง ของแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งของอีสานใต้ไว้นะคะ งั้นก็ฝากไปด้วยเนาะอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนะคะ ค่ะนี่ค่ะ สวยมากนะคะสวยมากจริง ๆ นะคะ งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้แอดมินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ หาที่นะคะ กิจกรรมดีๆ มา ถ่ายทอดผ่านสายตานะคะ ของท่านที่นะคะกำลังจะหากิจกรรมท่องเที่ยวนะคะ ปลายปีนะ ครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ